ไหนกี้เลยมาแล้วมาแล้วพี่เอ็มมาแล้วครับพี่เอ็มมา
ลงก่อน ลงก่อน
พี่เอ็มมาเจอสมาชิกใหม่พอดีข้าวต้มมาต้อนรับพี่เอ็มครับ พี่เอ็มทักทายหน่อยครับ
สวัสดีครับผมนี่ครับเอ็มนะครับเอ็มนะครับผมเอ็มนะครับนะคัรับ
สวัสดีครับครับ เอ็มนะคร บ <laughs> เอ็มครับน้องเอ็มรูปหล่อครับเจอหน้าตัวเป็นๆแล้วครับ
ครับผม ใช่ครับผม
<laughs> วันนี้มาคนเดียวเลยเอาอะไรมาฝากน้องบ้างดูสิเนี่ย
เอานี่มีห้องน้ำครับผมห้องน้ำ
มีห้องน้ำแล้วก็มีขนมมีที่ลับเล็บ
ขนมที่รับเล็บ
เยอะเลยนะครับขอบคุณมากนี้ด้วย
แล้วก็อันนี้ด้วยครับ อันนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับน้องเอ็มขอบคุณมากครับไปไหนล่ะต้อมไปไหนล่ะ
ครับผมครับผมครับ อ้าวเล่นต่อแล้วเล่นต่อ
ต้อม ต้อมเอ้ยหันหลังให้พี่เอ็ม ต้อม มาเร็วๆมา พี่เอ็มมาเจอสมาชิกใหม่ลูกสาวของคุณเอกสิทธิ์ครับอันนี้ลูกสาวของคุณเอกสิทธิ์ครับผม นะเล่นไหมลูกเล่นไหม ยังไม่คุ้นเคย ยังไม่คุ้นเคยเลยไม่อยากเล่น ขอบคุณครับน้องเอ
ครับผม
็มครับผม
ครับยินดีครับ
เอาสิเอาสิเอาสิ
อุ้ย
เอาสิเอาสิ อ่ะ
เอา
เมื่อกี้คาบดึงพี่เอ็มไปไกลเลย
เดินมา
ดึงพี่เอ็มไปไกลเลยเมื่อกี้ ส่วนพี่สองนี่นอนเฉยไม่สนใจเล่นไปเถอะพี่สองบอก เล่นกันไปเลยหนูจะนอนไปแล้วไปแล้วไม่เอาแล้ว
ไปแล้วกลับมาก่อน
ไม่เอาแล้วกลับมาก่อน
ไปไหน กลับมาหาฉันก่อน
ไปไหนไปไหนพี่สองบอกเล่นกันไปเลยหนูจะนอนใช่ไหมคะลูก หนูจะนอนใช่ไหมคะ ใครจะเล่นก็เล่นไปหนูง่วง หนูง่วงนอน อ่ะตกใจเอาของเล่นใหม่เอาของเล่นใหม่เอา
เล่นหน่อย ถอย
ของเล่นใหม่ลูกที่รับเล็บลูกนี่พี่แอมซื้อมาฝากเอา
อ้าว
ตกใจเอา เอาไหม
ไม่ เอาเปล่า
เอาไหม คิดดูก่อน คิดดูก่อนมันคืออะไรนะ คิดดูก่อน มาดูสิ เอ็มเอาไปเลยลูกเดินไปเดิน
เอาถอดกระเป๋า
คิดดูก่อน คิดดูก่อนมันคืออะไรนะมันคืออะไรนะ มันคืออะไรนะ กลัวกลัวอีกกลัวอีก
น่ากลัวเนี่ยมีลูกบอลเลยนะ
เอา
น่ากลัว
พี่ครูสาซื้อของเล่นให้ อุ้ย เอา
ไกลแล้วคราวนี้ถอยไปไกลเลย
ถอยไปโน่นเลย
ผมไม่กล้าเข้าไกลกลัวซองมันยาวเลยครับ
โอ้โห พี่เอ็มป้อนขนมอร่อยใหญ่เลย
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บบอแซ่บบอ
แซ่บบอแซ่บบอล่า
แซ่บบอลา พี่เอ็มบอกแซ่บบลา
เวลา
อร่อยเลย
อืม
พี่เอ็มฉีกก็ต้องเหลือออกหน่อยครับพี่เอ็มไอที่มันเป็น
ให้ห้อยอะครับ
ไม่ค่อยครับ
อ๋อได้ครับผม อ่ะถ้าได้กินง่ายๆเนาะ
อ่ะ
อ่ะนี่
โอ้โห
รูดเลย
อร่อยใหญ่เลยอร่อยใหญ่เลย อร่อยใหญ่เลย พี่หนูก็อวบแล้วหนูก็จะอวบพี่นะลูก อร่อยใหญ่เลย
อืม
บีบบีบบีบแรงๆครับบีบแรงๆครับ
ให้อาหารครั้งแรกให้ขนมแมวครั้งแรก
ให้อาหารให้ขนมแม่ครั้งแรกพี่เอ็มซื้อขนมมาฝากครับ
ครั้งแรกเลย
ขอบคุณครับพี่เอ็ม
อ่า คุยไม่โดนจมูก
<laughs> กินใหญ่เลยต้มอร่อย
ไม่เห็นผมอ้วนหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>